มีซ้อมมาไม่รู้
สวัสดีครับพี่ๆ วายชนกล้องเลยครับ กล้องไม่นิ่งเลย นี่ผมจะเอาหลวงปู่หงมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ช่วงเมื่อกี้นี่ร้อนแรงจนไม่มีเวลาได้เอาลงให้เลยครับ เข้ามาเยอะครับ อันนี้เป็นปั๊มขุดสระรุ่นแรก เนื้อทองคำอู ปั๊มขุดสระรุ่นแรกเนื้อทองคำอู อันนี้เป็นกิ่งเนื้อสำริดปี43ปลุกเสกวันมาฆะพิธีใหญ่มากนะครับ กริ่งรุ่นนี้ พิธีใหญ่มาก กริ่งจอมสุรินทร์ปี43ของหลวงปู่หงจะสร้างขึ้นนะครับ เป็นกริ่งคล้ายๆหน้าเขมรหน้ากัมพูชา เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงครับ โทษที ได้แล้ว ก่อนหน้านี้ผมมีเยอะ มีของหลวงปู่หงเยอะ แต่ผมไม่ได้ลงเลย มีเวลาลงเลยครับ มีแต่เวลาถ่ายรูปขาย แต่ไม่มีเวลาลง YouTube ให้พี่ๆได้ชมกัน ก็ใครสนใจอยากเช่าหาบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่หงหลวงปู่เจียม หรืออยากขายทัก ID Line ได้นะครับ 0843243368 ID Line ผมนะครับ หรือ Facebook หมี รังสรรค์แสวงมี Facebook ผมครับ อย่าไปติดตามเพจนะครับ เพจผมขี้เกียจเข้า ติดตามทาง Facebook ดีกว่าครับ นี่รุ่นแรกครับปลุกเสกดีนะครับ อาจารย์เสกได้บอกไว้ว่าปลุกเสกพร้อมกับเหรียญเสมาขุดสะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ผมจะพยายามลง คลิปไว้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีเวลาว่าง